AI โรนัลด์ เรแกนหรือที่เรารู้จักกันในฐานะเบริสผู้นำของ Children of Fallen Nations ถูกทำลายแล้ว อาวุธทุกอย่างภายใต้การควบคุมของมันหยุดการทำงานหมดแต่ว่าฝันร้ายของเรายังไม่จบ เทสตาเมนต์ดาวเทียมอาวุธเก่าที่ใหญ่กว่าแพทริออตและไม่เคยเปิดใช้งานมาก่อนก็อยู่ในการควบคุมของโรนัลด์ เรแกนหลังจากสูญเสียการควบคุมไปมันกำลังหลุดจากวงโคจรและตกลงมายังโลก ที่นี่โคโลนีนีโอซิดนีย์ออสเตรเลียมันไม่สำคัญอีกต่อไปว่าเทสตาเมนต์จะตกลงไประเบิดในอาณาเขตของประเทศใดอานุภาพทำลายล้างของหัวรบ solar bomb ที่บรรจุอยู่ในดาวเทียมมีอานุภาพมากพอที่จะส่งรัศมีทำลายล้างที่กว้างพอที่จะทำให้มนุษยชาติทั้งหมดอยู่ในอันตราย ร้อยโทยูเลียนา นักบินของมิทริลพวกคุณต้องรีบไปที่นั่นสกัดเทสตาเมนต์ก่อนที่มันจะถึงพื้นโลกอนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับพวกคุณ
การขึ้นบินครั้งสุดท้าย ออกจะน่าเศร้านิดหน่อยสินะคะ เอาละการเตรียมการเรียบร้อยแล้ว พยายามเข้านะคะ เป็นเกียรติจริงๆที่ได้ทำงานกับพวกคุณ
กำลังดูอยู่สินะคะ พันเอก
นีโอคาอิเรลพูด
Smart Missile ใช้ได้แล้วนะคะ
เหลือเวลาไม่มากก่อนที่เทสตาเมนต์จะลงมาถึงความสูงสกัดกั้น รีบไปที่จุดสกัดกั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
มีฝูง Battle Frame บินสวนเข้ามา
ไซโคโดรนใช้งานได้แล้วนะคะ
เป็นเครื่อง prototype ความสามารถสูงหนึ่งลำกับ Battle Frame Mass Product ประสิทธิภาพสูงจำนวนมาก มิไร ยูเลนาแล้วก็คุณมอร์แกน เตรียมตัวเข้าปะทะได้ Ace Pilot ของ Children of Fallen Nations
ตัวแทน ของมหาอำนาจบ้าสงครามสองฝั่งเต็มใจมาสู้กันเอง ไม่มีใครบังคับมาสินะ
ปล่อย funnel แล้วค่ะ
ขอโทษด้วยนะจะให้ไปต่อพลาดไปเลยไม่ได้ แล้วก็คงจะแสดงความเมตตากันไม่ได้แย่หน่อยนะอาวุธที่จะต้องมาที่นี่แหละอยู่นิ่งๆสบายของฉันเอง
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ Smart Missile ใช้ได้แล้วนะคะ
แกไม่พลาด แล้ว ความชั่วร้าย จนลมหายใจสุดท้าย
ไซโคโดรนใช้งานได้แล้วนะคะปล่อย
โทษนะ
funnel แล้วค่ะ
นี่คือทั้งหมดที่ฉันทำได้
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ Smart Missile ใช้ได้แล้วนะคะ ไซโคโดรนใช้งานได้แล้วนะคะ Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ปล่อย funnel แล้วค่ะ Missile ใช้ได้แล้วนะคะ ไซโคโดรนใช้งานได้แล้วนะคะ เดียวกันพร้อมใช้งานแล้วนะคะใช้ได้แล้วนะคะ
จงเตรียมใจซะเถอะ ไฟพิพากษาจะชำระล้างคนบาปทั้งหลายให้สิ้นไปจากโลก จงทรมานในนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ซะเถอะ
ขอให้คนที่ตัวเองเกลียดถูกทำลายไป ตัวเอง คนรอบข้าง หรือคนอื่นๆจะเป็นยังไงก็ช่าง
เทสตาเมนต์ลงมาถึงความสูงสกัดกั้นแล้ว
ความเกลียดชังกัดกินความเป็นมนุษย์ไปได้ขนาดนั้นเลยสินะคะ
เรามีเวลาเหลืออีกไม่มาก รีบจัดการมันซะ ระวังด้วยนะ เทสตาเมนต์มีระบบป้องกันตนเอง แข็งแกร่งเลยล่ะ
นี่สินะ
Funnel ทั้งหมดถูกทำลายแล้วค่ะ
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเรา เราทำได้ใช่ไหม
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
มิไร
missile ใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คุณยูเลน่า เราทำได้แน่ค่ะ
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ไซโคโดรนใช้งานได้แล้วนะคะ
เทสตาเมนต์ความเสียหาย 20% แล้ว
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
วันนี้โลกจะจดจำว่ามนุษยชาติจะไม่ถูกกลืนกินไปด้วยความเกลียดชัง
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ Funnel ทั้งหมดถูกทำลายแล้วค่ะ
วันนี้แหละที่เราจะเรียนรู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันได้
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
อีก4 นาที เทสตาเมนต์จะตกถึงพื้นโลก
เราจะต่อสู้เพื่อสิ่งนั้น
เทสตาเมนต์ความเสียหาย 40% แล้วค่ะ
ขวางแล้วก็ เข้ามาเลย
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
แต่ละคนก็มีอนาคตที่ฝันไว้ทั้งนั้น แต่ละคนก็มีอนาคตที่พยายามจะให้เป็นจริงให้ได้
60%แล้วค่ะ เราทำได้แน่ๆ
ก็เพราะว่าอย่างนั้น มนุษยชาติจะต้องไม่จบลงที่นี่ค่ะ เราจะต่อสู้ให้มวลมนุษย์ยังคงอยู่ ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า มุ่งต่อไปสู่อนาคต
Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ Smart missile ใช้ได้แล้วนะคะ Railgun พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
อีก3 นาที ร้อยโท คุณต้องรีบหน่อยนะ
ไซโคโดรนใช้งานแล้วนะคะ Smart Missile ใช้ได้แล้วนะคะ
เทสตาเมนต์ความเสียหาย 80%แล้วค่ะ อีกนิดเดียว มิไร ยูเลน่า พยายามเข้า
เร็วกันพร้อมใช้งานแล้วนะคะ Smart Missile ใช้ได้แล้วนะคะ
เอ้ว้าวฉันเจอปาร์ตี้แล้วล่ะ
ความเสียหายของหุ่นอยู่ที่ 30% ค่ะ
ฉันกำลังมองหาเพื่อนอยู่ นายน่าจะเหมาะเลย ไม่ต้องห่วงเลย นี่มันแค่
Wait, it's gotta be a mistake. Making another pain. Nothing is going straight. Wishing a good luck. I wait, be there. Now I am back in the war. 20 seconds to jump. Don't wanna hurt you. Are you ready to die? This is a real life. 20 seconds to jump. I'm ready for it. Where I wanted to be. 'Cause I'm back in the war.
Come along, I'm going. Place my eyes into your skin. You and I feel the brightness. Hold on tight till we reach it. Heading to right direction. Ain't nobody's gonna teach me. 60 times I can breathe in before the call. I know this is not a good time. Got the feeling of a crashing. If you force me to rush it, don't bother me deep in the ocean. I know this is not a good time. Got the feeling of a crashing. If you force me to rush it, don't bother me. Wait, it's gotta be a mistake. Making another pain. Nothing is going straight. Wishing a good luck. Leave it to me. You know nothing about it. I wait, be there. Now I am back in the war. 20 seconds to jump. Don't wanna hurt you. Are you ready to dive? This is a real life. 20 seconds to jump. I'm ready for it. Where I want it to be. 'Cause I'm back in the war. 20 seconds to jump. Are you ready to dive? 20 seconds to jump. Where I want it to be.